กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะวันนี้มาเก็บผักลิ้นปี่พี่น้อง ผักลิ้นปี่พี่น้องเว้าสรรพคุณเนาะสรรพคุณ เลือดหรือพี่น้องสรรพคุณมากมายจ้า เรียกตามพื้นที่ นั่นๆเนาะเรียกตามท้องถิ่นจ้าเช่น ผักลิ้นปี่ผักผักหูปลาช่อน ผักกาดนกเขาเนาะจ้ะเนาะ หรือผักปังจ้าบางที่ บางบ้านบางที่บางพื้นที่ใช้แกงแกงเลียงทำแกงเลียง หรือกินสดกับส้มตำน้ำพริกได้อร่อยจ้า มีรสชาติฝาดขม เป็นยาออกฤทธิ์เย็นต่อตับปอดลำไส้เล็ก รักษาระบบทางเดินอาหาร เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้ใช้แก้ไข้ เลือดกำเดา ไหลแก้เลือดกำเดาไหล อาการแก้อาการอาเจียนเป็นเลือด แก้อาการเจ็บคอรักษาโรคเริมได้ โดย โดยนำเอามาตำ พอกที่เป็น และมีข้อห้าม หญิงมีครรภ์ไม่ควรกิน มีผลต่อตับจ้าพี่น้อง จ้า ยายหวีไปหาข้อมูลมาให้พี่น้องฟังจ้า จังว่าเก็บผักลิ้นปี่พี่น้องมันก็เกิดอยู่สุหม่องสุแก่นะจ้ะเนาะ ตามพื้นที่นั้นๆเพิ่นเรียกกันจ้า ที่ยายหวีได้เกินไปเก็บเก็บไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง นี่จ้าลักษณะนี่แม่นหมดแม่นคือกันนะจ้ะนี่ ต้นน้อยมัน อันนี้ต้นเป็นดอกจ้า ผักลิ้นปี่พี่น้อง แซ่บเนาะพี่น้อง ยายหวีหวานออกขมๆน้อยๆจ้ะขมอำลำพอดีแม่ แซ่บจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายหวีสิมาถอนออกจ้ะ จะมาถอนออก แต่ว่าเก็บไปก่อนพี่น้อง เบิ่งดีๆมันจะมีเพี้ยพี่น้อง มันจะมีเพี้ยอยู่จ้ะ พี่ก็มีจ้ะพี่น้อง จะแม่น ลักษณะดอกนี่มันเป็นเพี้ยแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ ยิ้มขาวๆนี่จ้ะบ่เอาจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายหวีก็เอาไปลวกอยู่ก่อนพี่น้อง ยายหวีเอาไปลวกก่อน ลวกก่อนบ่กินดิบจะบ่กินดิบจ้ะ นี่ก็แม่น หลายพี่น้อง เนาะเดี๋ยวยายวีสิคัดออกจ้ะเก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อน ไปกินกับส้มส้มตำสวยเฮานี่ล่ะพี่น้องเพราะว่า แดดดีมากเลยจ้ะมื้อนี้ แดดดีมากเลย จ้ะ ส้ม ส้มตำกับผักลิ้นปี่ลวก พี่กระแมนพี่น้องน้ำสวนละจ้าหลายพี่น้อง จะมียางๆออกพี่น้อง ขอบอกว่าแซ่บมากนะจ้าพี่น้อง ลวกกระป่นกับแก้วจ้าฉันมักจ้าพี่น้อง เมื่อกี้ฉันกินบ่เป็นจ้าฉันไปเบิ่ง หลายช่องเพิ่นอยู่เพิ่นเก็บกัน ฉันก็เลยศึกษาแล้วก็มาเก็บกินจ้าพี่น้อง อันนี้อยู่เยอรมันนะจ้าพี่น้องเก็บอยู่เยอรมันเห็นบ่ออกดอกแล้วนี่ ก็สิปลิวไปจ้า ผักลิ้นปี่พี่น้อง ผักลิ้นปี่ จ้าหลายอยู่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตีนะไทย นี่ความพี่ ก็แม่นจ้ะเอาอ่อนๆนะพี่น้อง อ่อนจ้ะลักษณะใบ ต้นอยู่น้ำสวนหลายพี่น้อง หาเบิ่งจ้า การมันเห็นบ่ ประมาณนี้จ้ะ มาตั้งพี่พี่น้องบัดนี้ อ๋อคนเลยสิลม ข่อยใส่แว่นอ่านหนังสือพี่น้อง เป็นหลายๆตาจ้ะ ผักขมก็หลายพี่น้อง ยายวีสิมาถอนหัวออกนี่ล่ะจ้ะหัวบักทั่ว ผักลิ้นปี่พี่น้อง อ่อนๆจ้ะ ยายวีคงบ่ได้เฮ็ดกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเก็บก่อนเราจังสิอันมา มาอัน มาไอ้อันถอนหญ้าจ้ะเก็บไว้ก่อนสิถอนออกพี่น้อง ปกติค่ำมืดปืดตาสุสิเฮ็ดเนาะกินจุอันเนาะแม่นบ่ล่ะจ้ะ ขอเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ขอเก็บไปก่อน นี่ใบมันพี่น้องไปเลือกเอาจ้ะ อืมเป็นเพียบ่เอาพี่น้อง เป็นเพียบ่เอาจ้ะ เป็นเพียแล้วมันเป็นเพียง่ายจ้ะผักอันนี้ เป็นเพียง่าย แต่ประโยชน์มากมายเด้อพี่น้องเด้อหากินจ้ะ มันก็มีพิษอยู่แต่ว่าเราก็บ่ได้กินตลอดแม่นบ่ล่ะพี่น้องเรากิน ช่วงที่มันเกิดนะจ้ะ แม่นบ่พี่น้องว่า กินให้เป็นยาพี่น้อง นี่ก็แม่น กินให้มันเป็นยาบ่มันกินให้เป็น พิษเนาะ ผักลิ้นปี่จ้ะ ถ่ายรูปให้พี่น้องมึงนำบ่พี่น้องเบิ่งเห็ดจ้า เห็ดอยากเกิดพี่น้องฝนตกแฮงหลาย ที่สวนผักจ้าพี่น้องนี่ เห็ดอยากเกิดพุ่นนะพี่น้องเบิ่ง ตอนฉันคิดว่ามันเป็นเห็ดพิษแหละพี่น้องนี่กินบ่ได้ดอกจ้า กินบ่ได้ดอกพี่น้อง โพดโพเนาะ งามจ้าพี่น้อง ยายวีก็เลยถ่ายยายวีเก็บผักลิ้นปี่จ้า เก็บผักลิ้นปี่ งามคักเนาะพี่น้องพี่เพิ่ง อยากเกิดคิดว่าจะเป็นอันต้นทั่วพี่น้อง เอ้ยต้นดอกบูรัชพี่น้องเนี่ย ต้นดอกบูรัชที่ยายหวีแนะนำไปแล้วจ้ามันตายหมดแล้วพี่น้อง มันตายไปแล้ว อันนี้ยายหวีอัน นี่แม่ อยู่ดงอันเนี้ยดงอัน อิหยังก็เขาเอิ้น ไอ้ ยายหวีเอาไปเอาแนวมันจ้า อัน ลืมซื้อเห็นไหมพี่น้องโรสโคจ้า โรสโค ยายหวีเก็บไปใส่นั่นอยู่เด้อพี่น้องนี่โรสโคนี่ก็ได้ใส่ราดหนาจ้าแซ่บ แต่ว่าอันเอาไว้เอาแนวมันนี่จ้า นี่ใกล้สิแก่แล้ว ไว้แต่เอาแนวปีหน้าพี่ซุ้มหนึ่งจ้า ซุ้มหนึ่ง เก็บต่อจ้าจ้าพี่น้อง แม่นหมดจ้า แดดร้อนพี่น้อง แดดร้อนยายวีสิมาลกหญ้าจ้าก็เลยเก็บผักถ่ายคลิปก่อนซั่นดอก เก็บผักพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจ้าสรรพคุณอันที่ว่ายายวีเกินไปในคลิปนะจ้าพี่น้อง ของผักลิ้นปี่จ้า รสฝาดรสขมจักหน่อยจ้าแซ่บนะพี่น้อง มีอย่างออกมาจักหน่อยจ้าพี่น้อง แซ่บแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ อายุมากขึ้นมาก็หาแนวกินดีๆจ้าพี่น้องมา กินเนาะ จ้า โอเคเนาะจ้าเนาะยายวีเก็บให้เบิ่งเอ้ากินแล้วเข้ามาไว้ มาหาลูกบอลมันนั่นน่ะฮะ มันมาหาลูกบอลมันนั่นเด็ดหุ่นน่ะหืม หืม ยายวีก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้าที่เขามารับชมรับฟัง ผักขมก็มีจ้าพี่น้อง จะ เก็บงามๆจ้าพี่น้อง ค่อยมักกินพี่น้องมันแซ่บดิ โอเคแล้วจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง